สวัสดีครับ ยักษ์จาก Channel ยักษา Library นะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงบุคคลสำคัญของโลกมิดเดิลเอิร์ธวันนี้เราจะไปว่ากันถึงเรื่องราวของเหล่าพญาอินทรีพวกเขามีความเป็นมายังไง มีคุณลักษณะยังไง และมีวีรกรรมอะไรของพวกเขาเกิดขึ้นบ้าง ติดตามรับชมได้ในคลิปนี้ครับ ท่านทั้งหลายครับ พร้อมจะไปฟังเรื่องราวเหล่านี้กันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วก็ล้อมวงเข้ามา ยักษาจะเล่าให้ฟัง จุดกำเนิดของเหล่าพญาอินทรีทั้งหลายนะครับ ก็อาจจะต้องย้อนไปตอนที่องค์เทพียาวนาไม่พอใจที่ทราบว่า ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์คนแคระหรือเอลก็ต้องตัดฟันต้นไม้มาใช้ แล้วก็ไปคุยกับเทพมานเวว่า อยากจะให้มีเนี่ยใครที่เป็นผู้พิทักษ์ป่า สุดท้ายก็ได้ข้อสรุปมาว่า จากการที่ปรึกษากันระหว่างทั้งสองคน แล้วก็มีการขอคำวินิจฉัยนะครับ จากองค์อิลูวาธาก็จะมีการส่งดวงจิตมาเป็นเหล่าเอนซึ่งจะตื่นขึ้นพร้อมๆกับที่บุตรแห่งองค์อิลูวาธานั่นก็คือพวกเอลเนี่ยเขาตื่นขึ้น แต่ก่อนหน้านั้นพงไพรทั้งหลายจะได้รับการดูแลจากเหล่าพญาอินทรีในตอนแรกเทพียวันนาก็บอกว่าจะสร้างนะครับต้นไม้สูงเพื่อที่จะให้พญาอินทรีทั้งหลายเนี่ยไปอาศัยอยู่บนยอดไม้ แต่ว่าเทพมานเวบอกว่านั่นสูงไม่พอ มีแต่พฤกษาของอัลเลเท่านั้น ตรงนี้จริงๆแล้วนะครับอัลเลเป็นเทพแห่งผืนดิน คำว่าพฤกษาของอัลเลไม่ได้หมายถึงต้นไม้จริงๆ แต่หมายถึงยอดเขาต่างๆ เหล่าพญาอินทรีทั้งหลายก็จะอาศัยอยู่บนยอดเขา โดยหลังจากที่เกิดเรื่องเกิดราวจนเหล่าเอลโนนดอออกจากวาลีนอร์ไปแล้ว องค์เทพมานเวก็ใช้เหล่าพญาอินทรีนี่แหละ เฝ้ามองแล้วก็ส่งข่าวต่างๆ เกี่ยวกับเหล่าโนนดอให้ รวมถึงใช้เหล่าพญาอินทรีทั้งหลาย เฝ้ามองการเคลื่อนไหวของเทพอสูรมอกอตแล้วก็คอยจับตานะครับแผ่นดินมืดของมอกอตแล้วก็ส่งข่าวให้พระองค์ด้วย เรียกได้ว่าเหล่าพญาอินทรีทั้งหลายนั้น เป็นบริวารโดยตรงของเทพมานเว ซึ่งเป็นเทพแห่งท้องฟ้า วีรกรรมของเหล่าพญาอินทรีมีอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นตัวแปรสำคัญในสงครามต่างๆ และเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกมิดเดิลเอิร์ธเลย ลักษณะของพญาอินทรีจริงๆแล้วถูกกล่าวเอาไว้ว่าเป็นอินทรีที่รูปร่างก็เหมือนนกอินทรีทั่วไปนี่แหละ ขนปีกสีน้ำตาลนะครับ แต่ว่าพวกเขาเนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่โตมาก โดยหัวหน้าของเหล่าพญาอินทรีในยุคของยุคแรกนะครับ ในยุคที่1เนี่ยจะชื่อว่าโทรอนดอร์ มีการบันทึกเอาไว้ว่าเมื่อโทรอนดอร์สยายปีกสองข้างแล้ว ความยาวของปีกปลายปีกข้างหนึ่งไปอีกข้างหนึ่งเนี่ยยาวถึง 30 ฟาทอม ถ้าแปลงเป็นเมตรนะครับ จะได้ 55 เมตร ความยาวของปีกสองข้างวัดถึงกัน 55 เมตร นั่นแปลว่าพญาอินทรีจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะตัวใหญ่เท่าบ้านเลยทีเดียวแหละ อันนี้อาจจะไม่ใช่อินทรีทุกตนที่ใหญ่ขนาดนี้ แต่นี่คือขนาดของพญาอินทรีที่เป็นผู้ปกครอง เป็นหัวหน้าของอินทรีทั้งหมดที่ชื่อว่าโทรอนดอร์และเป็นหัวหน้าของอินทรีทั้งหลายที่ปฏิบัติการให้กับเทพมานเวตั้งแต่ในยุคที่1วีรกรรมของเหล่าอินทรีทั้งหลายนะครับจะถูกกล่าวไว้ค่อนข้างเยอะ เขาบอกว่าแต่เดิมทีเหล่าอินทรีจะไปพำนักอยู่บนยอดของทังโกโรดิม ทังโกโรดิมคือภูสามยอดที่อยู่ด้านหน้าสุดของแผ่นดินมืดของเทพอสูรมอกอด เป็นภูสามยอดที่สูงมากๆนะครับ เขาไปอยู่ตรงนั้นเพื่อที่จะเฝ้าจับตามองแผ่นดินของจอมมาร แล้วก็มีโอกาสได้ช่วยเหลือเหล่าเอลโนนดอร์ทั้งหลายด้วย เรื่องตรงนั้นมันมีอยู่ว่าในตอนที่เกิดศึกระหว่างเอลฟ์โนนดอร์ที่เพิ่งมาถึงกับเจ้ามอกอดขึ้น แล้วก็ส่งผลทำให้เฟอานอร์เสียชีวิตลง มีการส่งสารมาจากทางฝั่งของมอกอดว่าจะยอมคืนซิลมาริลให้ ขอให้มาเจรจากัน และฝั่งบุตรแห่งเฟอานอร์ก็วางแผนว่าจะตลบหลังเจ้ามอกอด แต่ว่ากลายเป็นว่าไม่มีใครเจ้าเล่ห์ไปกว่าจอมมาร ทั้งสองฝ่ายนำกองทัพไปในสถานที่เจรจา ซึ่งนำไปมากกว่าที่ตกลงกันไว้ทั้งคู่ แต่ฝ่ายของเทพอสูรมอกอดที่เป็นจอมมารมันเอาไปมากกว่า กลายเป็นว่าเหล่าบุตรแห่งเฟอานอร์ถูกตีถอยร่นออกไป และไมดรอสที่เป็นลูกคนโตของเฟอานอร์ก็ถูกจับตัวเอาไว้ได้ เขาถูกนำไปแขวนไว้นะครับ แล้วก็ตรึงข้อมือขวาเอาไว้ บนยอดของทังโกโรดิม ในภายหลังเนี่ยพอฟิงโกฟินนำกองทัพมาถึง ฟิงกอนที่เป็นลูกของฟิงโกฟินเขาเป็นเพื่อนสนิทกับไมดรอส ก็เลยออกเดินทางไปคนเดียวเพื่อที่จะไปช่วยไมดรอส สุดท้ายแล้วก็พบไมดรอสที่ถูกตรึงเอาไว้บนยอดของทังโกโรดิม แต่ว่าฟิงกอนไม่สามารถที่จะขึ้นไปช่วยเหลือไมดรอสได้ ในคราวนั้นเนี่ยก็ได้รับการช่วยเหลือจากโทรอนดอร์พญาอินทรีพาฟิงกอนนะครับขี่หลังขึ้นไป แล้วก็ไปช่วยไมดรอสลงมาได้ แม้ว่ามันจะทุลักทุเลจนถึงขั้นที่จะต้องตัดมือของไมดรอสทิ้งทำให้เขาเนี่ยมือขวาด้วนไปเลยก็ตาม อันนี้คือวีรกรรมการช่วยเหลือครั้งแรกนะครับของพญาอินทรี หลังจากนั้นเหล่าพญาอินทรีก็มีการช่วยเหลือนะครับผู้คนต่างๆในยุคที่1อยู่พอสมควร ไม่ว่าจะเป็นตอนที่ฮูรินกับฮูออถูกทัพของข้าศึกลุมล้อมเอาไว้ เหล่าพญาอินทรีเนี่ยก็พาฮูรินกับฮูออบินขึ้นไปนะครับ แล้วก็ไปส่งให้เขาเนี่ยอาศัยอยู่ในเมืองลับแลที่ชื่อว่ากอนโดลิน พวกเขาทั้งสองก็อาศัยอยู่ที่กอนโดลินเป็นระยะเวลาหนึ่งเลยได้เรียนรู้อะไรเยอะ ก็ทำให้กลายเป็นคนเก่งที่แข็งแรงมาก แต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็ต้องการจะกลับไปพบกับผู้คนของเขาแต่ว่าทางกอนโดลินไม่สามารถจะอนุญาตให้ออกไปได้ใครที่เข้ามาในกอนโดลินแล้วเนี่ยออกไปไม่ได้เพราะว่ากอนโดลินไม่ต้องการเปิดเผยที่ตั้ง สุดท้ายก็เลยมีการพูดคุยกันว่าตอนที่ฮูรินกับฮูออทั้งสองคนพาเข้ามาเนี่ยถูกอินทรีพาบินเข้ามาเขากลัวมากเขาหลับตาก็เลยมองไม่เห็นว่าทางเข้าอยู่ตรงไหนเอาอย่างนี้ได้ไหมให้เขาสองคนเนี่ยไปโดยพญาอินทรีมาทางไหนก็ไปทางนั้นเขาก็จะไม่รู้ถึงที่ซ่อนของกอนโดลินแล้วก็ให้สัตย์สาบานด้วยว่าไม่ว่ายังไงก็จะไม่เล่าเรื่องนะครับที่เกี่ยวกับกอนโดลินที่เขาพบเจอให้ฟังสุดท้ายแล้วทัวกรที่เป็นเจ้านครกอนโดลินก็ให้ทุกอย่างเนี่ยอยู่ในการตัดสินใจของโทรอนดอร์ถ้าโทรอนดอร์ว่ายังไงเนี่ยก็เอาตามนั้นละกันฮูรินกับฮูออก็ออกมาได้นะครับจากกอนโดลินหรือว่าจะเป็นวีรกรรมเมื่อครั้งที่เกิดมหายุทธครั้งที่4แล้วฟิงโกฟินไปดวลเดี่ยวกับมอร์กอตแล้วพ่ายแพ้ในตอนนั้นเนี่ยครับถูกฆ่าตายเรียบร้อยแล้วเจ้ามอร์กอตเนี่ยก็กำลังจะเอาร่างของฟิงโกฟินโยนให้เหล่าหมาป่ากัดกินนะครับก็เรียกว่าพ่ายแพ้แล้วก็ไม่จัดพิธีศพให้อย่างสมเกียรติแล้วก็จะทำลายร่างด้วยโทรอนดอร์ก็บินโฉบลงมาและทำการข่วนไปที่ใบหน้าของมอร์กอตหลายแผลจากนั้นก็ชิงศพของฟิงโกฟินไปเอาไปมอบให้กับผู้คนนะครับที่อยู่ที่กอนโดลินแล้วเขาก็ถูกฝังเป็นสุสานไว้ที่นั่นอันนี้ก็คืออีกวีรกรรมหนึ่งของโทรอนดอร์นะครับหรือว่าจะเป็นในตอนที่กอนโดลินถูกบุกถล่มในช่วงปลายของยุคที่1แล้วเนี่ยตอนนั้นเนี่ยครับตัวของกรอฟินเดลพยายามที่จะอพยพประชาชนหลบหนีออกไปแต่ว่าก็ถูกบัลล็อกเข้ามาโจมตีเขาก็เลยเกิดการต่อสู้กับบัลล็อกจนสุดท้ายก็พลัดตกหน้าผาไปพร้อมกันตัวของโทรอนดอร์ก็บินมาลงไปในหุบเหวลึกนำร่างของกรอฟินเดลขึ้นมามอบให้กับผู้คนของเขาเพื่อนำไปทำพิธีศพ หรือว่าอีกวีรกรรมหนึ่งก็จะเป็นในช่วงของเบเรนกับลูทีเอนเหล่าพญาอินทรีทั้งหลายก็ให้ความช่วยเหลือนะครับนำเบเรนกับลูทีเอนบินออกมาจากอาณาเขตของจอมมารจะเห็นได้ว่าครับตลอดระยะเวลาของยุคที่1เป็นยุคที่โทรันดอร์ปกครองพญาอินทรีอยู่เขาให้การช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือเอลฟ์หรือว่าใครก็ตามที่เป็นปฏิปักษ์กับเจ้ามอร์กอตเนี่ยเป็นอย่างดีเสมอมานะครับในสงครามแห่งความโกธาหรือว่า War of Rage สงครามครั้งสุดท้ายนะครับที่ทวยเทพมารบกับเทพอสูรมอร์กอตบนแผ่นดินมิดเดิลเอิร์ธแล้วก็ทำให้แผ่นดินเบเลริอันล่มสลายไปทั้งหมด ในตอนนั้นนะครับเกิดเหตุการณ์ว่าเทพอสูรมอร์กอตปล่อยไพ่ใบสุดท้ายในมือของมันก็คือฝูงมังกรออกมาโจมตีกองทัพของเหล่าทวยเทพทำให้เหล่าทัพทวยเทพเนี่ยถูกตีจนถอยร่นไม่เป็นขบวนเลย ในตอนนั้นเออาเรนดิลนำนาวานะครับที่ได้รับการเสริมพลังจากเหล่าเทพวาลาชื่อว่าวิงกิลอตเขามาไม่ได้มาแค่พร้อมกับนาวาวิงกิลอตอย่างเดียวแต่ว่ามาพร้อมกับฝูงพญาอินทรีทั้งหมดด้วยฝูงพญาอินทรีกับตัวของเออาเรนดิลก็เข้าต่อกรกับกองทัพของมังกรก็เรียกกันว่าสู้กันเป็นสงครามบนท้องฟ้าอย่างดุเดือดเลยจนสุดท้ายเออาเรนดิลก็สามารถที่จะจัดการอังคารากอนมังกรยักษ์แล้วก็โยนมันลงไปในหอคอยของจอมมารที่อยู่ในแผ่นดินของมันได้ก็เป็นอันว่าหลังจากเหตุการณ์นั้นก็จบศึกนะครับสงครามแห่งความโกรธาจะเห็นว่าพญาอินทรีทั้งหลายเนี่ยจะปฏิบัติตามคำสั่งของเทพมารเวแล้วก็จะมาช่วยเหลือเหล่าเอลฟ์มนุษย์หรือว่าผู้ที่เป็นปฏิปักษ์กับมอร์กอตเสมอ หลังจากจบยุคที่1แล้วไม่มีการกล่าวถึงโทรอนดอร์เกิดขึ้นอีกเลยมีการคาดเดากันว่านะครับจากผลงานทั้งหลายที่โทรอนดอร์สร้างเอาไว้เขาอาจจะได้กลับไปอยู่ที่วาลินอร์อาณาจักรของทวยเทพเพราะว่าในภายหลังเรื่องของพญาอินทรีที่ถูกกล่าวถึงจะเป็นเรื่องของพญาอินทรีที่ชื่อว่าไกวเฮียซึ่งเขานั้นถือว่าเป็นทายาทของโทรอนดอร์ ในยุคที่2ไม่มีการกล่าวถึงเรื่องราวของเหล่าพญาอินทรีมากนักโดยจะมีการกล่าวถึงว่ามีอินทรีคู่หนึ่งทำรังอยู่ใกล้ๆกับอาเมเนลอสซึ่งเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรนูเมนอร์และในเทศกาลใหญ่ของอาณาจักรนูเมนอร์ทั้ง3เทศกาลจะมีเหล่าพญาอินทรีปรากฏตัวให้เห็นอยู่เสมอในช่วงท้ายที่เหล่าชาวนูเมนอร์รวมถึงกษัตริย์องค์สุดท้ายวางแผนที่จะกบฏต่อทวยเทพเทพมารเวก็ส่งคำย้ำเตือนมาเป็นหมู่เมฆที่เป็นรูปร่างของพญาอินทรีมีสายฟ้าแลบแบบปราบอยู่ที่หมู่เมฆนั้นแล้วก็ส่งเงาดำทะมึนนั้นมาถึงอาณาจักรนูเมนอร์ส่งผลให้ชาวนูเมนอร์รับรู้ว่านี่คือสารคำเตือนจากเทพมารเว แต่ว่าพวกเขาก็ไม่ได้ฟังคำนั้นจนสุดท้ายก็ทำให้อาณาจักรนูเมนอร์นั้นล่มสลายลงไปหลังจากนั้นเมื่อเข้าสู่ยุคที่3เรื่องราวของพญาอินทรีก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งนะครับพวกเหล่าพญาอินทรีจะอาศัยอยู่ทางตะวันออกของเทือกเขามิสตี้โดยอาศัยอยู่บนยอดเทือกเขาสูงในขณะนี้โทรอนดอร์ไม่ปรากฏชื่ออีกต่อไปหลังจากจบยุคที่1เข้าสู่ยุคที่เป็นเจ้าพญาอินทรีชื่อว่าไกวเฮียอันเป็นทายาทของโทรอนดอร์เรื่องราวของเหล่าอินทรีทั้งหลายที่ปรากฏขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็ตอนที่คณะเดินทางของเหล่าคนแคระแกนดัฟแล้วก็บิลโบจะไปเอเรบอร์แล้วพวกเขาถูกเหล่าออกล้อมเอาไว้นะครับแล้วก็จะถูกเผา ตอนนั้นก็มีเหล่าอินทรีมาช่วยพาพวกเขาไปส่งที่ชายป่าเมิร์กวูด โดยเหล่าอินทรีที่เข้ามาช่วยเหลือในครั้งนั้นไม่ได้ถูกกล่าวถึงว่าอินทรีเหล่านี้มีชื่อว่าอะไรนะครับ อีกครั้งหนึ่งก็คือตอนที่เกิดสงคราม5ทัพขึ้น สงครามที่เหล่าคนแคระเอลฟ์แล้วก็พวกของออกรบกันที่บริเวณด้านหน้าของเอเรบอร์ ในศึกครั้งนั้นเหล่าพญาอินทรีก็เข้ามาช่วยเหลือ มีการบรรยายไว้ในหนังสือนะครับว่าคาดการณ์กันว่าน่าจะมาหมดรังของแดนเหนือเลยแหละ เหล่าพญาอินทรีก็เข้าโจมตีทัพออกแล้วก็ต่อสู้กับพวกค้างคาวยักษ์ หลังจากนั้นนะครับเมื่อเสร็จเรื่องราวของ The Hobbit แล้ว เข้าสู่เรื่องราวในส่วนของ The Lord of the Ring ก็จะมีการกล่าวถึงพญาอินทรีไว้อีกว่าพวกเขาเนี่ยเป็นมิตรอันดีกับแกนดัฟมาก แกนดัฟเคยให้ความช่วยเหลือทำแผลให้เหล่าอินทรีที่บาดเจ็บ แล้วก็ตัวของพญาอินทรีไกวเฮียเอง ก็ได้มีโอกาสที่จะช่วยเหลือแกนดัฟจากยอดหอคอยออทัง ตอนที่แกนดัฟนั้นถูกเจ้าซารูมานจับไปขังไว้บนยอดหอคอย อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเป็นตอนที่แกนดัฟต่อสู้กับเจ้าบัลล็อกที่มีฉายาว่ายมทูตแห่งดูริน แล้วก็เสียชีวิตไปพร้อมๆกับบัลล็อกตนนั้น ตอนที่แกนดัฟนั้นส่งกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยเหล่าทวยเทพส่งกลับมา ปู่แกเนี่ยเปลือยกายล่อนจ้อนนะครับ ไม่มีอะไรเลยติดอยู่บนยอดเขา แล้วก็ลงมาไม่ได้ ในคราวนั้นเนี่ยครับก็ได้พญาอินทรีนี่แหละ ไปช่วยลุงแกนดัฟเนี่ยแกลงมาจากยอดเขาเหล่าพญาอินทรียังปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในตอนที่พวกของอารากอนยกทัพไปท้าทายเจ้าเซารอนที่ด้านหน้าแบล็กเกต แล้วก็เกิดการรบกันขึ้นนะครับ ที่เรียกว่า Battle of the Morannon พวกของเหล่าทัพพญาอินทรีก็ทำการนะครับเข้ามาช่วยเหลือกองทัพของอารากอน ก็โดยการที่จะเข้าไปจัดการกับพวกนัสกูลที่ขี่เฟลบีสมา ก็เรียกว่าพญาอินทรีก็มาร่วมรบอีกครั้งหนึ่ง และสุดท้ายนะครับในตอนที่โฟรโดทำลายแหวนได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเหล่าพญาอินทรีครับก็บินเข้าไปช่วยเหลือนะครับพวกโฟรโดออกมา โดยพวกเขาเนี่ยบินเข้าไปเนี่ย3ตัวด้วยกัน โดยมีการระบุชื่อเอาไว้นะครับว่าเหล่าอินทรีทั้ง3ที่ไปช่วยพวกโฟรโดกับแซมออกมาเนี่ยครับก็จะมีไกวเฮีย แลนโดรวอล เมเนลดอร์นะครับ ตรงนี้ถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยนะ แต่คิดว่าน่าจะอ่านออกเสียงอย่างนี้แหละ ฉะนั้นแล้วพญาอินทรีนะครับ ปรากฏในเรื่องราวเยอะก็จริง แต่ว่ามีการระบุชื่อเอาไว้แค่4ชื่อเท่านั้น 1ก็คือโทรันดอร์ที่เป็นเจ้าของพญาอินทรีในยุคที่1 หลังจบยุคที่1แล้วโทรันดอร์หายไปนะครับ คาดการณ์ว่าโทรันดอร์อาจจะกลับไปวาลินอร์ หลังจากนั้นคนที่ขึ้นมาเป็นเจ้าอินทรีก็เป็นทายาทโทรันดอร์ก็คือไกวเฮีย แล้วก็พญาอินทรีอีก2ตัวที่ไปช่วยเหลือโฟรโดกับแซมก็คือรันโดวอลแล้วก็เมเนลดอร์นี่คือเรื่องราวของพญาอินทรีนะครับ เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยอีกนิดนึงที่มีหลายคนตั้งคำถามกันว่าทำไมพญาอินทรีเก่งกาจขนาดนี้ทำไมไม่ขี่อินทรีเข้าไปในมอดอแล้วก็เอาแหวนขว้างลงไปที่เมาส์ดูมให้มันถูกทำลายไปเลยล่ะ ตรงนี้นะครับมีการระบุข้อมูลเอาไว้โดยคุณโทคีนว่าอินทรีเนี่ยเขาจะไม่ทำตามคำสั่งของใครนอกจากเทพมานเวเท่านั้นและการช่วยเหลือเหล่ามนุษย์ทั้งหลายหรือว่าเหล่าเอลฟ์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นมักจะเป็นการพบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ตรงหน้าเขาก็จะตัดสินใจที่จะเข้าไปช่วยเหลือแต่นอกจากนั้นแล้วเนี่ยไม่มีใครมาสั่งพญาอินทรีได้ฉะนั้นไม่มีใครสามารถที่จะไปบอกว่าเฮ้ยควายเฮียขอขี่หลังหน่อยเว้ยบินตรงเข้าไปในมอดอเลยนะแล้วเดี๋ยวจะเอาแหวนไปเคลี้ยงทิ้งพญาอินทรีไม่สนใจนะครับพญาอินทรีไม่ใช่แท็กซี่มาสั่งอย่างนี้ไม่ได้ไม่ใช่แกร็บด้วยนะครับจะมาสั่งอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะอินทรีนะจ๊ะไม่ใช่แท็กซี่แกร็บหรือว่าอูเบอร์โอเคอีกเหตุผลหนึ่งนะครับก็คือมันเป็นไปไม่ได้เลยที่พญาอินทรีนั้นจะสามารถบินเข้าไปในมอดอโดยที่เซารอนมันไม่ได้รับรู้ฉะนั้นการบินเข้าไปตรงๆต่อให้เป็นพญาอินทรีก็อาจจะถูกสอยได้นะครับยิ่งตัวใหญ่มากด้วยเนี่ยยังไงก็เห็นอย่างที่บอกว่าโทรันดอร์ในตัวเท่าบ้านเลยนะเพราะว่าปีกสองข้างเนี่ยวัดหากันเนี่ย55เมตรนะครับ30 ฟาทอม แถมไม่พอเอาจริงๆต่อให้พญาอินทรีพาเข้าไปได้แน่ใจเหรอครับว่าไอ้คนที่อยู่บนหลังพญาอินทรีมันจะตัดใจเอาแหวนเขวี้ยงทิ้งลงไปในเมาส์ดูมได้จริงๆเพราะว่าคุณโทคีนเองแกก็เคยระบุเอาไว้นะครับในจดหมายของแกว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ใครจะทำลายแหวนของเซารอนด้วยความตั้งใจของตัวเองแม้กระทั่งโฟโดไปถึงที่เมาส์ดูมแล้วนะครับเข้าไปข้างในได้แล้วก็ตัดใจทำลายแหวนไม่ได้สุดท้ายแหวนมันถูกทำลายเพราะว่าต่อสู้กันกับไอ้เจ้ากอลัมแล้วกอลัมมันก็ลื่นล้มลงไปก็เลยทำให้แหวนถูกทำลายฉะนั้นแล้วต่อให้พญาอินทรีพาเข้าไปเนี่ยก็ทำลายแหวนไม่ได้หรอกเผลอๆจะเสี่ยงถูกสอยเอาซะเปล่าๆนะครับฉะนั้นแล้วพญาอินทรีมาช่วยเหลือในหลายๆสถานการณ์จริงๆ บางเคสยักษ์ก็เชื่อว่านะครับการมาเนี่ยคงเป็นคำสั่งของเทพมานเวแหละ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าจริงๆแล้วเหล่าทวยเทพไม่เคยทิ้งมนุษย์หรือเอลฟ์ไปไหนเลยและนี่คือเรื่องราวของเหล่าพญาอินทรีครับถ้าถูกใจในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยักษาผู้เล่าเรื่องด้วยใครยังไม่เคยกด Subscribe กดให้กันสักครั้งหนึ่งจะเป็นพระคุณอย่างสูงขออำลาไปก่อนแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ